ในฝันไม่มีค่อยจำจะอธิบาย
เฮ้ย
ยอมให้ไรหมดตัวหากไม่กลัวที่จะอดตาย หากมีเธอข้างกายทำอะไรยังไงก็ยอมฉันเป็นเพียงแค่ชายขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วว่าจะสั่นห้ามมันไม่ไหว
เก่งนะเนี่ย
อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้
แพงของแพงบ่
แม้ว่าทำไม ไม่มาให้ไวกว่านี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันบินลงไม่อาจฟันไม้งามให้ล้มมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจได้ขึ้นสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝันไม่มีทางได้ฝันเพราะขวานของฉันไม่คม คนที่มีบาปกรรม
เธอ
เจอแต่ความเสียใจประจำมันก็อาจมีเธอมีฝันแต่เพียงไม่นานก็คงรู้ตัว
กินน้ำชาให้มันกินแนวมันเจ็บคอแล้ว
ขอโทษเธอสักคำหากไปทำที่เธอต้องกลัว ที่พูดจาลิ้นรัวว่ารงว่ารักยังไงเคยฟัง คง ได้เพียงแค่ใจขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไม ไม่มาให้ไวกว่านี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันบินลงไม่อาจฟันไม้งามให้ล้มมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ฝันเพราะขวานของฉันไม่คม คนที่